สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับมาพบเจอกันเป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะครับผมกับสาระแนวทางดีๆของสูตรคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็มาเจอกันในช่วงบ่ายอีกรอบนะครับผมผมก็มีสูตรแมวมองหน่วยล่างแม่นๆนะครับก็จะมาลงให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะครับผม เพิ่งลงสูตรแมวมองสิบล่างให้นะครับคราวนี้ก็มาดูสูตรหน่วยล่างบ้างนะครับผม ก่อนจะไปดูสูตรคำนวณนี้ก็ดูคำเตือนนิดนึงนะครับผมช่องผมจะลงเฉพาะสูตรคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับผมคำเตือนก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับผมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับ มาดูสูตรคำนวณกันเลยนะครับผมแมวมองหน่วยล่างแม่นๆนะครับสูตรนี้ก็คำนวณง่ายมากนะครับผม ง่ายๆพอๆกันกับหลักสิบเลยนะครับ จะใช้หลักแสนนะครับผมบวกหลักหมื่นบวกหนึ่งคงที่นะครับได้ผลลัพธ์เท่ากับ x บวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับได้ตัวเด่นสามตัวนะครับที่จะมาในตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะครับ มาดูตั้งแต่งวดแรกที่สูตรมันเข้านะครับผมจะใช้ตั้งแต่งวดที่ออกห้าหนึ่งศูนย์ ห้าสี่หนึ่งนะครับสองตัวล่างแปดหนึ่งเป็นเกณฑ์คำนวณให้ท่านผู้ชมดูเป็นงวดแรกนะครับ เราจะใช้แค่หลักแสนบวกหลักหมื่นก็คือใช้สองตัวนี้นะครับ แสนบวกหมื่นเราจะบวกหนึ่งคงที่นะครับ เราได้ห้าบวกหนึ่งนะครับ ห้าบวกหนึ่ง แสนบวกหมื่นและบวกหนึ่งคงที่นะครับ หนึ่งคงที่ ครับห้าบวกหนึ่งก็เป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับ ใส่เลขเจ็ด บวกไปทีละหนึ่งนะครับเจ็ดแปดเก้า ได้ตัวเด่นสามตัวนะครับ ที่จะมาในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับผมงวดถัดมาเลขท้ายสองตัวล่างมันออกหกแปดนะครับ ตัวที่เข้าก็คือเลขแปด นะครับเราต้องการแค่หลักหน่วยนะครับผม หกแปดนะครับ งวดถัดมานะครับผมเราใช้หลักแสน บวกหลักหมื่นนะครับ สี่ บวกเก้า บวกหนึ่งคงที่นะครับ สี่บวกเก้า สิบสามบวกหนึ่ง สิบสี่นะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับสี่ ห้า หก นับไปทีละหนึ่งแต้มนะครับ รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างงวดถัดมาออกศูนย์หกนะครับ ออกศูนย์หกตัวที่เข้าก็คือเลขนี้นะครับ หลักหน่วยนะครับ งวดถัดมานะครับผมหลักแสนบวกหลักหมื่นห้าบวกแปดนะครับ ห้า บวกแปดนะครับบวกหนึ่งคงที่ทุกครั้งนะครับ ห้าบวกแปด สิบสามบวกหนึ่ง สิบสี่นะครับ สิบสี่ ใส่เลขสี่ ห้า หกนะครับ รางวัลงวดถัดมาเลขท้ายสองตัวล่างมันออกเก้าสี่นะครับ เก้าสี่ตัวที่เข้าหลักหน่วยก็คือเลขสี่ ตัวนี้นะครับ งวดถัดมาหลักแสนบวกหลักหมื่นนะครับผม เจ็ด บวกแปด บวกหนึ่งคงที่นะครับ เจ็ดแปดสิบห้านะครับผมสิบห้าบวกหนึ่ง สิบหก นับไปเลยนะครับหก เจ็ดแปดนะครับ เลขท้ายสองตัวล่างงวดถัดมามันออกเก้าแปดนะครับ เก้าแปดตัวที่เข้าหลักหน่วยก็คือเลขแปดนะครับ งวดถัดมานะครับผมหลักแสนเลขแปดหลักหมื่นเลขเจ็ดนะครับ งวดนี้ก็ แปดบวกเจ็ด บวกหนึ่ง คงที่นะครับ แปดเจ็ดสิบห้านะครับผมบวกหนึ่งสิบหกเลขตัวเดิมนะครับสิบหก ก็นับไปเลยนะครับหกเจ็ดแปด รางวัลงวดล่าสุดที่เพิ่งผ่านไปนะครับออกเจ็ดเจ็ดนะครับ เจ็ดเจ็ด หลักหน่วยก็เข้าที่เลขเจ็ดนะครับ งวดที่เราจะไว้เป็นแนวทางในงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะครับผมใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นห้าบวกศูนย์นะครับ ห้าบวกศูนย์บวกหนึ่งคงที่นะครับ ห้าบวกศูนย์ก็เป็นห้านะครับบวกหนึ่งเป็นหก ได้เลขหกตัวเดิมอีกนะครับ หก เจ็ด แปดนะครับ สามตัวนี้นะครับผมจะมาหรือเปล่า ก็ฝากเอาไว้ให้ท่านผู้ชมเอาไว้พิจารณานะครับ ที่ผมลงสูตรนี้ให้นะครับผมมันมีสูตรหลักหน่วยที่เป็นเลข เลขแปดนะเลขแปดเลขหก ที่เป็นตัวเด่นนะผมก็เลยสูตรนี้ก็น่าสนใจอยู่ก็เลยลงให้เผื่อว่าสูตรที่เป็นเลขศูนย์ไม่มานะครับ เออถ้าเกิดมันออกสูตรนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะพลาดโอกาสนะครับบางครั้งเราจะไปมองดูแค่สูตรเดียวก็อาจจะไม่ได้นะครับผมถ้าเกิดศูนย์ไม่มานี่ถ้าเป็นหกเป็นแปดมานี่นะครับ ก็น่าสนนะครับสูตรที่เป็นเลขหกกับเลขแปดมีอยู่สองสามสูตรนะครับ สูตรนี้มันเป็นสูตรที่คำนวณง่ายๆนะครับผมก็เลยเอามาลงให้ดูก่อนนะครับ ก็ฝากเอาไว้ให้ท่านผู้ชมเอาไว้เป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับผมจะมาสูตรไหนเดี๋ยววันที่สลากออกวันที่หนึ่งก็จะทราบผลพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวมีสูตรวิ่งล่างอีกสักสูตรแถมให้นะครับผมสูตรวิ่งล่างแม่นๆอีกสักสูตรแถมให้นะครับ ก็เป็นสูตรที่เดินดีพอสมควรนะครับผมก็ วิธีคำนวณสูตรนี้ก็คำนวณง่ายๆเหมือนกันนะครับผมใช้ร้อยบนนะครับ บวกหน่วยบน บวกหนึ่งคงที่นะครับได้ผลลัพธ์เท่ากับ x ลบหนึ่งลบหนึ่งนะครับสูตรนี้เป็นสูตรลบนะครับไม่ได้บวกนะครับ เออมันใช้แค่สองหลักเหมือนกัน ร้อยบวกหน่วยห้าบวกหนึ่ง ห้าบวกหนึ่ง นะครับต้องบวกหนึ่งคงที่อีกนะครับ ห้าบวกหนึ่งก็เป็นหกหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดก็นับแต่อันนี้นับถอยหลังนะครับเจ็ดหกห้า นะครับ อันนี้ลบนะครับผม รางวัลงวดถัดมามันออกหกแปดนะครับ ตัวที่เข้า เลขหก หกแปดนะครับ งวดถัดมาหลักร้อยบวกหลักหน่วยนะครับผมเจ็ด บวกสี่ บวกหนึ่ง คงที่นะครับ เจ็ดบวกสี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งสิบสองนะครับ ได้สองแต่เราต้องนับถอยหลังนะครับคือลบอย่างละหนึ่งสองก็หนึ่งศูนย์นะครับ งวดนี้มันออกศูนย์หกนะครับผม ศูนย์หก ตัวที่เข้าก็คือเลขศูนย์ นะครับ งวดถัดมาหลักร้อยบวกหลักหน่วย สอง บวกเจ็ด บวกหนึ่ง คงที่นะครับ สองบวกเจ็ดเป็นเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบนะครับสิบ ได้ศูนย์ เก้าแปดนะครับ งวดถัดมาเลขท้ายสองตัวล่างมันออกเก้าสี่นะครับ เก้าสี่ตัวที่เข้าก็คือเลขเก้านะครับ งวดถัดมาหลักร้อยบวกหลักหน่วย สี่ บวกสาม บวกหนึ่ง คงที่นะครับ สี่บวกสามเป็นเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด ก็ได้แปด เจ็ด หกนะครับ ถอยหลังอย่างละหนึ่งแต้มนะครับผมงวดถัดมามันออกเก้าแปดนะครับ เก้าแปดเข้าที่เลขแปด นะครับก็ถือว่ามาตัวหนึ่งนะครับ งวดถัดมาหลักร้อยบวกหลักหน่วยนะครับผมเก้า บวกแปด บวกหนึ่งคงที่นะครับผม เก้าแปดสิบเจ็ดบวกหนึ่งสิบแปดนะครับ ก็ได้แปด เจ็ด หกนะครับ แล้วงวดล่าสุดมันก็ออกเจ็ดเจ็ดนะครับผมเจ็ดเจ็ด เข้าที่เลขเจ็ดนะครับ งวดที่จะไว้เป็นแนวทางในงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะครับผมร้อยบวกหน่วยก็สี่ บวกหก บวกหนึ่งคงที่ทุกครั้งนะครับ สี่บวกหกก็เป็นสิบบวกหนึ่งสิบเอ็ด ก็ใส่เลขหนึ่ง นับถอยหลังอย่างละหนึ่งก็ศูนย์เก้า นะครับ ได้หนึ่งศูนย์เก้านะครับเป็นตัวเด่นที่คาดว่าน่าจะมาในรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างไม่ตัวใดตัวหนึ่งนะครับหรืออาจจะออกหลักใดหลักหนึ่งเนาะหลักสิบหลักหน่วยนะครับ ก็ฝากเอาไว้เป็นแนวทางอีกสักสูตรก็แล้วกันเนาะวิ่งล่างแม่นๆสูตรนี้นะครับ ถึงแม้จะเข้าไม่ยาวมากแต่ก็เป็นสูตรที่ดูแล้วตัวเลขน่าสนใจเพราะว่า ทั้งเลขศูนย์เลขเก้านะครับมีติดในสูตรแมวมองล่างทั้งนั้นนะครับ แมวมองเด่นล่างที่เคยลงไว้ให้ที่เข้าต่อเนื่องมาหลายงวดนะครับผม เออมีศูนย์ แมวมองล่างน่าจะมีศูนย์ เก้าศูนย์หกนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แมวมองล่างที่เข้าดีหลายงวดนะครับเก้าศูนย์หกอันนี้ก็มีกระศูนย์มีเก้าติด เออผมก็ว่าสองตัวนี้ก็น่าน่ามองอยู่เนาะเลขศูนย์เลขเก้านะครับ ดังนั้นก็ฝากเอาไว้อีกสักสูตรก็แล้วกันนะครับ ดังนั้นตัวเลขมามันก็ค่อนข้างเยอะเนาะมันจะมาสูตรไหนท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูเอาเพราะว่าแต่ละท่านก็ชอบตัวเลขไม่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็ฝากไว้ให้เป็นแนวทางแค่นี้นะครับผมครบทั้งแมวมอง สิบล่างและหน่วยล่างครบทั้งสองสองหลักนะครับ คุณน้อยบอกชอบเก้าหลักหน่วยนะครับผมเออนั่นแหละแต่ละท่านก็ชอบไม่เหมือนกัน เลขเก้ามันก็สวยนะผมว่าเลขเก้าเลขศูนย์ เลขเก้าเลขศูนย์นะครับ อาจจะมาได้สองตัวนี้มีสิทธิ์มาได้นะผมว่าเก้ากับศูนย์ ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ผมเห็นแล้วก็ตัวเลขมันก็น่าน่าตามนะครับก็เลยเอาลองมาให้ดูนะครับเผื่อมันเข้านะครับงวดหน้าก็จะได้ตามต่อถ้ามันเข้านะครับ อ่าตรงนี้ก็น่าจะฝากไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวถ้ามีสูตรไหนที่น่าสนใจก็จะลงไปให้นะครับผม ช่วงสุดท้ายก็ฝากคำเตือนเอาไว้นะครับผม ช่องผมจะลงเฉพาะสูตรคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับคำเตือนก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับผมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยไปลุ้นกันในวันที่สลากออกในวันที่หนึ่งเมษายนนะครับว่าสูตรที่ให้มาสูตรไหนมันจะเข้าบ้างนะครับผมก็ท่านผู้ชมก็ลองเลือกดูถ้าไม่ชอบก็ดูผ่านๆก่อนก็ได้เนาะยังมีเวลาอีกหลายวันนะครับก็อาจจะมีอีกหลายสูตรที่จะลงให้นะครับผม ดังนั้นก็ค่อยไปสรุปกันในช่วงท้ายอีกทีนะครับ ช่วงนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวก็ค่อยเจอกันในสูตรต่อไปอีกทีนะครับสวัสดีครับ